เต่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.ExE ครับ วันนี้ผมซื้อของเล่นมาครับ เป็นเต่าสำหรับรองแก้วครับ ตอนแรกก็เห็นแค่ตัวเดียวนะ หลังๆมันขึ้นฟีดมาเยอะก็เลยลองกดซื้อมาเล่นดูครับ ที่เขาแพ็คมาเนี่ยก็มีแค่ถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวเต่านะครับ เป็นเต่าแบบนี้ เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะลองแก้วยังไง แถมดูมีหลายสีให้เลือกนะครับ ก็เลยลองกดซื้อมา เจ้าเต่าตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาตัวละ สี่สิบ บาทเองครับ ราคามันถูกดี ถ้าพูดถึงขนาดเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ ถ้าเทียบกับมือนะ เป็นเต่าแบบดูแบบ ซึมๆ อาจจะไว้ที่ห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ย ประดับไว้บนโต๊ะอาหารนะครับ แนวๆ หน้าเขาก็จะดูแบบซึมๆ เหมือนเต่าแบบ เบื่อโลกประมาณหนึ่ง แต่พอแก้วน้ำวางไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเราวางของเบาๆมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดู ถ้าเราวางของลงไปนะครับ มีน้ำหนักที่ไม่ได้หนักมากนะครับ มันก็จะไม่ได้แบบตกใจมากนะครับ แบบนี้ อันนี้คือตกใจแบบปานกลาง แต่ถ้าใส่ของที่หนักมากไป มันก็จะอ้าปากกว้างแบบนี้เลยครับ พอวางเมาส์นะครับ ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือก็ตื่นเลยนะครับ แบบนี้ หลักการก็น่าจะเป็นแค่กลไกครับ ด้านล่างเนี่ยเขาก็มีกลไกหลายแบบครับ มีตรงนี้นะครับ ส่วนปากนะครับ น่าจะอ้าปากได้ มีส่วนตานะครับ ถ้าอ้าปากกว้าง ตาก็จะลืมตากว้าง แต่ถ้าแบบ ปิดปากขึ้นมานะครับ เขาก็จะทำหน้าแบบเบื่อโลกขึ้นมาทันที ตัวแขนเนี่ยก็เด้งเหมือนคานดีดคานงัดธรรมดานะครับ กดลงไปก็เด้งขึ้นมา คราวนี้ด้านล่างครับ มันมีเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ผมอยากลองแกะดูจังเลย ตรงนี้ว่าเขามีสปริงมีอะไรไหม เอาจริงๆตอนแรกก็คิดว่าเป็นที่ใส่ถ่านนะครับ ลองเปิดออกมานะครับ ปรากฏว่ามันก็คือที่ใส่ถ่านจริงๆนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มีกลไกหรือมีระบบไฟฟ้าอะไรเลยนะครับ เป็นรังถ่านเปล่าๆ คิดว่าน่าจะมีรุ่นอื่นที่แบบกดลงไปแล้วมีเสียงเพลงก็ได้นะครับ เพราะตรงนี้ดูเป็นช่องลำโพงเลย เหมือนแบบมีกลไกเรื่องของลำโพง ถ้ากดปุ๊บอาจจะมีเสียงเพลงขึ้นมา แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเป็นกลไกแบบแมคคานิกทั่วไปครับ เราก็ปิดไว้เหมือนเดิม พอได้ซื้อมาลองเล่นแบบนี้นะครับ ก็หายคาใจเลยว่า อ๋อ มันก็เป็นอุปกรณ์ของเล่นที่มีกลไกสนุกๆแบบนี้นี่เอง สำหรับผมเองเนี่ยก็หายคาใจแล้วนะครับว่า เจ้าเต่าตัวนี้เนี่ยมันกลไกทำงานเป็นยังไง สั่งจากจีนเนี่ยส่งมาถึงบ้านเนี่ยประมาณ เจ็ด วันนะครับ ก็เป็นอันหายคาใจเรียบร้อย ถ้าใครอยากได้ก็ซื้อในวิดีโอนี้ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย